แรงมากนะทุกคน เราไปดู ถ้าเป็นสัตว์นี่ไม่เหลือเลยนะ ดูจากผมยิงผัก การผักตรงนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอนใส่ลูกแม็กงานบ้านๆให้ดู ตัวนี้จะเป็นยิงลูกปลาย นี่ลูกของมัน วิธีใส่ก็ดันเข้าไป
เข้าไป
แล้วก็ไกแล้วก็ยัด ดู เราจะใส่ฝอย ถุยไม้นั่นแหละ ใส่เข้าไปตรงปลาย ยัดให้แน่นนิดหนึ่ง เพื่อจะได้เสียงที่จ๊าบ
มาเทื่อนะ อีก พอเลย พอ
โอเค แล้วก็ใส่ลูกปลายเข้าไป ใส่แค่นี้ก็พอ เหมือนอีแก๊ปบ้านๆนั่นแหละ ระบบการยัดยิงเหมือนกัน ถ้าจะยิงลูกปลาย ถ้าจะยิงลูกโดดก็ใส่เข้าไปอีก โอเค เดี๋ยวผมจะยิงให้ดู ถ้ามีลูกโดดเราก็ยัดเข้าไป ก็แค่นี้ท่านผู้ชม ถ้าจะยิงก็ดึงตูด ดึงตูดมาแล้วก็พร้อมยิง ถ้าไม่ยิงแล้วก็เหนี่ยวไกแล้วก็เกาะแล้วก็ปล่อย ระบบง่ายๆ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดู เราจะยิงตรงนี้ ว่าจะเข้ากี่เม็ด ดูใบไม้ตรงนี้ ยิงก็จะไกลนิดนึง เดี๋ยวดู แรงมากนะรู้สึก เราจะไปดูด้วยกัน ว่าจะโดนกี่นัด ระยะนี้อากาศมันหนาว ไม่มีสัตว์ให้ยิง <laughs> ดูครับ ดู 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 ถ้าเป็นสัตว์นี่ไม่เหลือเลยนะ ดู ดูจากผมยิงผัก การผักตรงนี้ <laughs> ยับหมดเลยนู่น <laughs> เป็นตาเขิงเลย โอเคครับ เดี๋ยวจะไปตามรีบออก เดี๋ยวผมจะเอาระบบมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ว่ากลไกมันเป็นยังไง เวลาเข้ากับพันท้าย ภาพเรียวๆ ประมาณนี้ ลำกล้องก็ใช้ลำกล้อง 14 มิล ใส่กับลำ 9 มิล ตัวนี้จะเป็น 9 มิลนะ ที่เขาใส่ก็จะเป็น 9 มิล ยาวก็ประมาณสัก 1 เมตรมั้ง ความยาว ดูระบบ จะดันอย่างนี้ก็ได้ ยิงอย่างนี้ก็ได้ ยิง ยิง นี่ จะยิงตูด ยิงก็ได้ ถ้าไม่ยิงก็ดึงอย่างนี้ นี่ถ้าไม่ยิง เดี๋ยวเราจะไปลองเทสยิงกันให้ดู ว่าจะเป็นยังไง นี่ผมจะยิงเองเลยวันนี้ เดี๋ยวติดตามชมด้วยกัน เดี๋ยวก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธียิงลูกปรายเฉยๆ ยังไงก็ติดตามคลิปหน้าจะไปหายิงกระแตกัน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ